กับเจนอีกแล้วนะคะ วันนี้เจนจะพามาดูนะคะ XLT แต่งหล่อๆ เท่ๆนะคะ เดี๋ยวเจนพามาชมค่ะ
ไปห้องนู้นนะ ห้าโมงแล้ว
นี่นะคะ เริ่มจากข้างหน้านะคะ กระจังหน้า Ford เพิ่มอะคริลิกตัวนูนเข้าไปนะคะคำว่า Ranger ตรงนี้เนาะ ใส่ครอบกันรอย ครอบไฟเป็นตา Ranger อย่างนี้นะคะ XLT มีไฟตัดหมอกมาให้นะคะ นี่ตัดกับสีเงิน ทำให้หน้าดูดูสวยมากเลย สีเทาดำคันนี้นะ เวลาถ่ายออกแดดก็จะเงาแวบเลยนะคะ มาข้างๆนะคะ เพิ่มซุ้มล้อเข้าไปนะคะ ซุ้มล้อแบบ Raptor นะคะ ล้อเป็นล้อของ Oasis นะคะ ยาง Cosmic ขนาดยางนะคะอยู่ที่ สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะคะ ล้ออันนี้เป็นล้อขอบ สิบแปด ค่ะ กันศาสตร์ก็ติดให้ลูกค้าด้วยราวหลังคานะคะ เพิ่มความสวยงาม แต่ว่าใช้งานไม่ได้จริงนะคะราวหลังคาอย่าไปโหนนะคะ หลุดนะคะ ถ้าใช้งานได้จริงต้องเป็นตัว Wildtrak นะคะ อันนี้เป็น XLT ครอบ มือจับนะคะกันรอยขีดข่วนของเล็บเนาะ เล็บยาวๆ หรือว่าอะไรขีดข่วนเนี่ย เจนก็ติดให้ด้วยนะคะ ข้างใน XLT จริงๆเป็นเบาะผ้านะคะ เจนได้ทำการหุ้มเบาะหนังให้ลูกค้านะคะ จอ XLT ก็หรูหราไม่เบานะคะ ดูสิ จอมัลติมีเดีย หน้าคนขับ พวงมาลัยฟังก์ชันครบนะคะ พรม เข้ารูปนะคะ Roll bar Outlander ตัวใหม่นะคะ ตัวนี้ Roll bar Outlander ตัวนี้จะมีไฟเบรกข้างหลังมาให้ด้วยนะ ใช้งานได้จริงนะคะ ฝาท้ายข้อฟอร์ด
แล้วเป็นรอยเลือด
เพิ่มมาอีกอย่างหนึ่งก็คืออะคริลิกนะคะ ตอนแรกไม่มี ตอนแรกมันจะเป็นรอยบุ๋มๆเข้าไปนะ อันนี้เจนเพิ่มอะคริลิกเข้าไปให้ลูกค้า เพื่อความสวยงามนะ ได้ดุเข้มขึ้นนะคะ กันชนเหล็กเป็นกันชนเหล็ก Outlander นะคะ ไฟก็ใช้งานได้จริงนะคะ พร้อมห่วงโอเมก้านะคะคันนี้ สวยงามมาพร้อมสติกเกอร์นะคะ มีรอยข่วนด้วย รอยเล็บไดโนเสาร์นะคะ Ranger
เจอเดี๋ยวเจอ เอ็กซ์ แอล ไอหลี
โอเคค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ อยากออก XLT หรือว่า Ford รุ่นอื่นๆนะคะ เข้ามาสอบถามได้นะคะ เดี๋ยวเจนขอทิ้งเบอร์ไว้เนาะ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สี่ สอง สอง เก้า สอง เก้า ค่ะ